โรงเรียนสบเมาะวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปรัชญาของโรงเรียน ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีคุณธรรม นำความรู้ มุ่งสู่จิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน เป็นเลิศด้านดนตรีพื้นเมือง ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวนวพันธ์ แก้วร่วมวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสบเมาะวิทยา มีข้าราชการครูจำนวนทั้งสิ้น 13 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน และครูธุรการจำนวน 1 คน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของคน เพื่อให้เกิดความพอมี พอกิน พอใช้ และมีความสุข โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว และเตือนสติประชาชนคนไทยไม่ให้ประมาท ตระหนักถึงการพัฒนาที่สมดุล สามารถประยุกต์ใช้ในทุกมิติชีวิต เพื่อให้สังคมส่วนรวมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และเจริญก้าวหน้าไปพร้อมกันอย่างมั่นคงและยั่งยืน โรงเรียนสบเมาะวิทยา ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการที่จะสนองนโยบายดังกล่าว ประกอบกับมีแรงบันดาลใจที่อยากจะพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนอยู่ก่อนแล้ว จึงได้ประชุมครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบนโยบายและวางแผนร่วมกัน กำหนดแนวทางการดำเนินงาน โดยเริ่มตั้งแต่การกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ แผนงาน โครงการ และผู้รับผิดชอบกิจกรรม โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรม ศึกษาดูงานในสถานศึกษาและหน่วยงานที่ดำเนินการแล้วประสบผลสำเร็จ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นบูรณาการจัดกิจกรรมเข้ากับการเรียนการสอนอย่างจริงจัง โดยมอบหมายให้ครูทุกคนจัดทำหน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีสื่อการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของสถานศึกษา ได้จัดให้มีแหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และความต้องการของผู้เรียนอย่างแท้จริง จนกระทั่งในปีการศึกษา 2558 ได้ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นก็ได้ดำเนินการพัฒนากิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลโครงการรณรงค์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประเภทสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2559 และปีการศึกษา 2561 มีการสร้างเครือข่ายสู่สถานศึกษาและหน่วยงานอื่น ๆ จนได้รับการยอมรับจากชุมชนและทุกภาคส่วนอย่างดียิ่ง
สวัสดีครับ ผมคุณครูวิราช รักเพื่อน ครูผู้สอนในสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 กับผมได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของการเรียนการสอนกับผมได้มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องของการประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ เมื่อนักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนในชุมชน ในสังคม นักเรียนมีแนวคิด แนวปฏิบัติ นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคม ได้อย่างปกติสุข และเป็นพลเมืองดีของชาติต่อไปครับ
โรงเรียนสบเมาะวิทยา ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา ซึ่งเป็นแนวทางของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระราชทานเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทย มาปรับใช้ในการบริหารงานตามกระบวนการของสบเมาะโมเดล ทั้งนี้อาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งครู คณะกรรมการสถานศึกษา ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเครือข่ายการเรียนรู้อื่นๆในพื้นที่ เป็นตัวขับเคลื่อนกระบวนการทำงาน